และสำหรับคลิปในวันอังคารนี้นะคะ ก็คือชาวราศีมีนค่ะ โอเค เราไปรับชมกันเลย ไปไปที่หนึ่ง สอง สาม ชาวราศีมีนไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สามนะคะ ราศีมีนในสัปดาห์นี้ต้องเจอเจอเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ค่อยจะสบายใจเลยนะคะคุณผู้ชมต้องบอกตามตรงว่าให้ระมัดระวังแม้แต่ตัวเราเองก็แย่นะคะ The Dead The Devil ขึ้นมานะคะก็คือพลังงานลบนะคะพลังงานที่ไม่ค่อยจะดีนะคะช่วงนี้ให้ดูแลตัวเองเป็นหลักนะคะรวมไปถึงคนรอบข้างก็เข้ามาแบบถาโถมด้วยนะคะการงานเลยเป็นอะไรที่ต้องค่อนข้างที่ต้องเจอกับพลังงานลบในสำนักงานในออฟฟิศในที่ทำงานหรือแม้แต่เจอลูกค้าก็ต้องเจอในลักษณะที่แบบมาพูดในลักษณะแบบไม่ค่อยปกติไม่ค่อยดีเลยนะคะและยังรวมไปถึงเรื่องของการโกงด้วยกันที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการโกงแต่ในในความที่ไม่ดีเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยนะคะมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภขึ้นมาโชคลาภก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการที่เจอเจอกัลยาณมิตรที่ดีเจอเจอญาติพี่น้องที่ให้การช่วยเหลือที่ดีเจอเจอในเรื่องของคู่ครองที่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะการเงินของชาวราศีมีนในช่วงสัปดาห์นี้นะคะเพราะว่าอีกนิดนึงมันจะเป็นช่วงวันเกิดคุณแล้วไงมันเหมือนอะไรที่มันจะต้องดาวดาวแบบเบรกสุดท้ายแล้วที่ต้องเจอเนี่ยมันเลยต้องมีอะไรที่ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อมาทางด้านเรื่องของความรักนะคะถึงแม้เรื่องการงานจะหนักหน่วงแต่เรื่องของความรักเป็นอะไรที่ยังต้องดูแลกันและกันนะคะถือว่าเป็นช่วงที่คอยต่างคนต่างเจอเรื่องร้ายๆที่ไม่ค่อยดีแต่พอแบบว่ามันเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยมันก็ต้องแบบคอยเป็นห่วงเป็นใยเป็นคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำคะแนนซึ่งกันและกันคนโสดเองในช่วงนี้ถึงแม้จะไม่มีใครเข้ามาแต่ก็เป็นที่เห็นอกเห็นใจสำหรับคนที่เราแอบชอบหรือคนที่เขาแอบชอบเรานะต้องมีสองอย่างคนที่เราแอบชอบคนที่เขาชอบเรานะคะแล้วก็ เรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องของทางด้านการปวดหัว เครียดนอนไม่หลับต่างๆนะคะเพราะว่าการงานเนี่ยมีอิทธิพลจริงๆเลยนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะรวมไปถึงคน มีมีราศีมีนในช่วงนี้จะเจอเจอเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานแปลกๆจะเจอเจอเรื่องของฝันร้ายหรือแม้แต่การนอนไม่หลับบางทีนอนหลับแล้วสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะคะก็เลยต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับเลขมงคลสำหรับราศีมีนนะคะนี่ค่ะก็คือมีเลขห้ามีเลขเจ็ดแล้วก็มีเลขห้ามีห้ามาสองอย่างเลยนะคะ อ่ะสำหรับราศีถัดกันมาตรงนี้นะคะก็คือราศีเมษนั่นเอง จริงๆถ้าเป็นลัคนาในของเอ่อคนไทยเนี่ยเขาจะเอาราศีเมษขึ้นก่อนนะคะแต่อันนี้ดิฉันก็เรียงไปเลยเอาแบบที่แม่หมอสบายใจและแม่หมอสะดวกนั่นเองค่ะ อ่ามากันไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองค่ะอู้ใบที่สาม ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองค่ะ แล้วก็ใบที่สามจ้า สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ จะบอกว่าราศีเมษเป็นอะไรที่แบบว่าเฟื่องฟูอู้หูอู้หูไฮโซเลิศโลมากนะคะขึ้นมาเนี่ยเป็นราชินีเลยคือนั่งอยู่เฉยๆชี้นิ้วสั่งยังได้นะคะการงานของคุณเป็นการงานที่ต้อง ใช้ความคิดความจำในการบริหารจัดการและสิ่งหนึ่งนะคะคุณมี connection ที่หนาแน่นนะคะการเป็นราชินีได้เนี่ยเขาบอกว่านอกจากจะมีปากเป็นประกาศสิทธิ์แล้วนะคะยังต้องมีเบื้องหลังหลังบ้านที่ดีนะคะแน่นอนค่ะคนที่เกิดในราศีมีนเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ย ขอโทษคนที่เกิดราศีเมษอ่ะที่เกิดราศีเมษเนี่ยโดยส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่ popular อยู่แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็เหมาะกับการค้าขายด้วยนะคะดังนั้นการบริหารจัดการของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่สร้างสรรค์เป็นอะไรที่คิดมาแล้วดีแล้วสนใจแล้วหรือเป็นที่นิยมเป็นที่ ต้องตาต้องใจแล้วนะคะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ดังนั้นการงานของชาวราศีเมษเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงในช่วงสัปดาห์นี้นะคะแต่มันจะบอกว่าปังมากเพราะว่าเป็นไพ่สิบเหรียญขึ้นมานี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะเรื่องของโชคลาภ ก็ เอาหนักอยู่นะโชคลาภลอยมาด้วยนะคะเรื่องของโชคเนี่ยจะมาจากทางเรื่องของยานพาหนะค่ะแล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูเราแต่ก่อนแต่เด็กมานะคะหรือบุคลิกคล้ายๆกับคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือจะเป็นลุงป้าน้าอาเราก็เป็นไปได้นะคะนี่แหละเขาจะให้โชคของเราในช่วงสัปดาห์นี้นะคะต่อยาวไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนมีนาซึ่งก็จะเข้าสู่ในช่วงของราศีที่ผ่านมาด้วยเป็นราศีเมษแต่ก็คือใกล้เข้าสู่ราศีมีนด้วยนะคะอยู่ก้ำกึ่งกันนะคะ ทีนี้พูดถึงเรื่องความรักนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นราชินีนะคะเป็นที่รักที่พอใจคนโสดในช่วงนี้ต้องอดใจรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะก็ยังไม่ค่อยมีใครเข้ามาเป็นที่หมายปองต้องพูดตามตรงนะคะแต่นะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้คู่ของเราจะอยู่ภายใต้การปกครองที่ดีหรือมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีการเจรจาดีขึ้นพูดจาหอมหวานขึ้นหรือชวนกันไปในที่ที่ดีหรือว่าช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินการลงทุนในที่ดีนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของราศีเมษนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ เขาเรียกว่าเป็นราศีที่มีความ ดูแลสุขภาพเรื่องของการดูแลผิวที่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งนะอยากจะบอกเลยว่าราศีเมษเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องน้ำค่ะก็คือมีเรื่องร้อนในนิดนึงเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็เรื่องของเล็บผมนะคะช่วงนี้ต้องเป็นไปได้ก็บำรุงได้บำรุงวิตามินไปก่อนละกันเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับ เลขมงคลค่ะสำหรับ ราศีเมษก็จะมีเลขสี่เลขสามแล้วก็เลขศูนย์นะคะศูนย์สาม สี่ สี่ สาม ศูนย์ลองไปสลับกันดูแล้วกันเพื่อเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตต่อไปจ้า สำหรับราศีในวันพรุ่งนี้ที่จะชมคลิปดูดวงกับดิฉันอยู่นะจ๊ะ ก็จะเป็นราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ราศีมิถุนหรือว่าเมถุนนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอดิศราพยากรณ์อดิศรา Channel กันด้วยนะคะ